สีฟ้าไปไหนชุดเกราะโคตรเท่เลยตอนนี้
เอาอาเกงมาไปให้
What the เดี๋ยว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 
เอามา
รวมมิตร
โอ้โหใส่อย่างเท่ รวมมีชุดเกราะ
โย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 
มาเห็นน้
เนี่ยเปิดหมอลำด้วยเนี่ยเปิดหมอลำด้วยเนี่ย เอาเอาเอา
โอ้โหอย่าตีกันดี
ำเฮ้ยตีกันวะเอ้าเฮ้ยตีละวะ
ผู้ใดตีบักนี่ดิเลย
อย่าเฮ็ด นี่
บักนี่มันเห็นอ่ะเออเออเออ
น้องมาดูพี่ก่อนพี่ ไอ้เบี้ยสีฟ้าไปไหนชุดเกราะโคตรเท่เลยตอนนี้
เอาอาเกงมาไปให้
What the เดี๋ยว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 
เอามา
รวมมิตร
โอ้โหใส่อย่างเท่ รวมมีชุดเกราะ
เอากูนั่งอยู่
ทำอะไรเขาอะ
พี่ยิงธนูขึ้นฟ้ายิง
ทำอะไรพี่เขา
ยิงธนูขึ้นฟ้าปล่อยให้มันตกลงมา
อุ๊ย
ทำทำพี่เขาทำไม
ออกออกพี่อย่าตีกันพี่ยิงธนูขึ้นฟ้าแล้วเตรียมหลบลูกธนูลูกธนูจะตกลงมา
มาดิมาดิ
โอ้โห
เราชุดเราเราชุด diamond อะเราชุด diamond เออ
อุ๊ย
อุ้ย
แมงมุมมา
อุ้ยแมงมุมทำแมงมุมทำเราไม่ได้ทำแมงมุมทำ
ของแตก
แมงมุมแลนมามาหัน อย่าอย่าเก็บของเบลให้เบลมาเก็บเอง
มาเก็บดีกว่า
อย่าเก็บ
มีแต่ของดี
อุ๊ยพี่ป้า
creeper creeper creeper
ตายอีกแล้ว
เกิดมาก็ตาย
ไม่ต้องเรียกเขาหรอกลูกเขาเล่นเกมอยู่ปล่อยเขาปวดท้องไปเลยเรากินกินกันก่อนเลยไป
พวกเราขึ้นมา ดีๆดีกว่าแม่งชุดเกราะ
ไปก็ได้มาหาดิ
เราจะต่อทุกทาง
มันเหมือนคนบ้าไปหาเบลไปหาเบล
ใส่ใส่เบลอยู่ใส่
ไปทางดีดีกว่าถ้าไปทาง
อยู่หนานี่
แข่งกับ
นี่นี่ดูเราดูเราเราโคตรเทพเลยเนี่ย
เกมก่อนแข่งกับพี่เปล่าไป
ไป
<laughs> อย่า อย่า
ขึ้นด้วยดิ
เอาขึ้นขึ้นเอา
คน ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
หื เดี๋ยวเล่นอีกสักแป๊บ
โอ้โหมีคนมาขึ้นด้วย
โอ้เล่นอีกแป๊บ
เอาเอาอย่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 าเหตุกันนะ เอา
อย่า
อย่านี่แม่
ทำวะ
<laughs> มีคนแกล้งพี่อะมีคนแกล้งพี่ ใครแตก
ไปกินข้าว
ครับใครแตก
อ้าว
เบล
<laughs> โอ้ไม่แดก
แดกแอปเปิลดิฮะ
ไม่กินข้าวก็ไม่ต้องกิน
พี่กินนานแล้ว